มาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยมาอีกแล้วสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รถฟอร์ดนะครับเกียร์ออโต้ยกสูงมาแต่โรงงาน แนะนำคันนี้เลยนะครับนี่คันนี้ปรับราคาใหม่ลดลงมาอีก หมื่น บาท นะปรับราคาใหม่ลดลงมาอีก หมื่น บาทนะครับคันนี้ นะฟอร์ดเรนเจอร์จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้นะสีขาวคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท จากราคาเดิม หนึ่งแสน สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ปรับลงมาอีก หมื่น บาท ออกรถเพียง หมื่น บาท งวด ห้าพัน กว่าบาทเอง นะครับงวด ห้าพัน กว่าบาท รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ พี่น้องเอ๋ย ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด เครื่องดีเกียร์ดี นะครับเครื่องดีเกียร์ดีได้เกียร์ออโต้ไปด้วยนี่เกียร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะหนาๆแข็งๆนะครับนี่รถโคตรสวย smart cab ด้วยนะครับ smart cab อีกด้วย ขึ้นง่ายลงง่ายสบาย เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองจุดสอง เชื้อเพลิงดีเซล ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด นะครับ ฟอร์ด เรนเจอร์ เกียร์ออโต้ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับนี่ นะนี่ เครื่องดีเกียร์ดี รถจอดอยู่สกลนครนะครับออกรถง่ายๆออกได้ทั่วประเทศ นะครับ พวงมาลัย multifunction เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล นะเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ อ่าใครที่อยากจะได้ไปไว้ใช้งาน ฟอร์ด เรนเจอร์ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ชืบสดลดได้อีกอยู่ นะครับสดลดได้อีกนะครับ โอเคพี่น้องเอ๋ย